สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ราว สิบนาฬิกา เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โรงแรมรอยัลพลาซ่าที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองนครราชสีมาพังถล่มลงมา ซากปรักหักพังฝังร่างคนในโรงแรมเกือบ สี่ร้อย ชีวิต กองอิฐกองปูนความสูงเท่าภูเขา เหลือเพียงโถงลิฟต์ที่สร้างแยกออกมาจากโครงสร้างหลักเท่านั้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารตำรวจระดมสรรพกำลังพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆทั้งเครื่องขุดเจาะ เครื่องตัดเหล็ก เครื่องเป่าลมและรถเครน ซึ่งต้องทำงานแข่งกับเวลาในการช่วยเหลือผู้ที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ใต้ซากปรักหักพัง และยังคงส่งเสียงร้องระงม ซากปูนที่ทับถมอย่างหนาแน่น ทำให้กู้ภัยต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวด เพราะหากเร่งรื้อซากปูนหนักหลายตัน นั่นหมายถึงอาจจะเกิดความสูญเสียกับหลายชีวิตที่ยังคงมีลมหายใจ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเดินทางมายังซากตึกถล่ม ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กู้ภัย และให้ของดีไว้คุ้มครอง อีกทั้งผู้รอดชีวิตยังเชื่อว่า เป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อคูณ ทำให้รอดชีวิตราวปาฏิหาริย์จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ภายในโรงแรมณเวลานั้น มีทั้งพนักงานโรงแรม ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ พนักงานบริษัทเซลล์ ที่เข้าประชุมสัมมนารวม สามร้อยแปดสิบ คนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ศพ และบาดเจ็บ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ปฏิบัติการกู้ภัยกินเวลานานถึง ยี่สิบ วัน กระทั่งสิ้นสุดลงในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ลางของหายนะเริ่มปรากฏในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เมื่อทางโรงแรมต่อเติมอาคารจาก สาม ชั้นเป็น หก ชั้น เพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจท่องเที่ยว ตำรวจตั้งข้อหาผู้บริหารโรงแรมกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สรุปสาเหตุเกิดจากเสาคอนกรีตเสริมเหล็กเดิมไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้ และความบกพร่องของวิศวกรควบคุมการก่อสร้าง ตำรวจสรุปสำนวนส่งฟ้อง ผู้บริหารโรงแรม วิศวกร สถาปนิก และเจ้าหน้าที่ของรัฐรวม สิบห้า คน คดีสิ้นสุดลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ศาลฎีกาตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี บำเพ็ญพันรัตนอิสระ วิศวกรควบคุมการก่อสร้าง ส่วนผู้บริหารโรงแรมทั้ง หก คนศาลยกฟ้อง เพราะไม่มีความรู้ด้านวิศวกรรม ส่วนคดีแพ่ง ศาลสั่งให้โรงแรมชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตทั้งหมด ผ่านมากว่า สามสิบเอ็ด ปี เหตุการณ์โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่ม นับเป็นอุทาหรณ์และบทเรียนสำคัญให้กับเจ้าของอาคาร หากประมาทพลาดพลั้ง อาจเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำซาก